มันมาแล้ว แม่ไก่มาเที่ยวแคมปิ้ง อันนี้ติดทะเลนะจ๊ะเนาะ ดอกฟันสิงโต เสียงลม ไปอยู่ข้างถนนเนาะ มีบักหอยจูบพร้อมเด้อจ้ะ เดี๋ยวแม่ไก่สิพาไปเบิ่ง สนามฟุตบอล ในรถบ้าน รอบๆ มันสิประมาณนี้เนาะ แต่ย่างไว ลมแฮง อุ้ย ลมมาแล้ว อันนี้เป็นดอกกุหลาบเด้อจ้ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้มีดอก ดอกกุหลาบทะเล ดอกสวยๆ เด้ น้ำ ทันได้มีดอก เปลือกหอยเต็มอยู่ เดี๋ยวมางมหอยเนาะ ค่ะ สิประมาณนี้เนาะจ้ะ น้ำใสใส แม่ไก่อยากไปงมหอยเด้ แต่ว่าน้ำเย็นเด้จ้ะ รออีกจักหน่อยเดือนหน้าเดือนมิถุนาเนาะ ไก่สิพามาเก็บหอยบัด เออล่ะ หอยนางรม บักหอยจูบคือบ้านเฮาก็มีจ้ะ นี่พามาชมบรรยากาศก่อน ประมาณนี้ โอ้ อยู่กับธรรมชาติ ได้ยินเสียงนกบ่จ๊ะ มีรถบ้านไปไสก็ได้เนาะ อยากหยุดนอนหม่องใดก็นอนจั่งซี้นะ แม่ไก่อยากย่างไปไกลๆ เลย ว่างหั้นฝนตก เลยฟ้าวแล่นเข้าไป ฝนตกแดดออกทุก 10 นาทีเอาโลด แล้วพาย่างขึ้นไปทางพู้นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้มีทรายเล่นดี หม่องนี้แคมปิ้งปูคนละหม่องกับที่แม่ไก่ถ่ายตอนนั้นเนาะจ้ะเนาะ ตอนนั้นเป็นแคมปิ้งของย่า อีกหม่องหนึ่ง คือแต่แขนอูนอนดีเนาะ <laughs> คันอากาศดีหวา แขนอูนอน มื้อนี้วันหยุดเนาะจ้ะ ได้มาเล่นนำปู่ อันนี้ยามนั้นเพิ่นลากกับเรือใหญ่เนาะ ขี่เล่นน้ำทะเล เอาโซ่มัดไว้ ย้านมันไปนำน้ำเนาะ ฝั่งทางพุ้นก็เป็นท่าเรือเนาะจ้ะ พู้นอยู่ไกลๆ น้ำหั้นบ่เค็มคือบ้านเฮาปานใด นี่รอบๆ แคมปิ้งหญ้าเนาะ จ้า กับปู่เพิ่นก็มัก ยามซัมเมอร์เพิ่นก็มาพี้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันหยุดเนาะจ้ะ ขับรถจากในเมืองมานี่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ฮอดเนาะจ้ะ อุ้ย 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 พู้นมาแล้ว เป็ดเด้อนั่นน่ะจ้ะ <laughs> เพิ่นละบ่หนาวเนาะ บ่แม่นนกเด้ เป็ด แม่ไก่ซูมใกล้ๆ บ่ได้เอาขนมปังมาให้เพิ่นเนาะ เสียงเรือมาแล้ว มีเรือก็ได้กินอาหารทะเลเนาะ แม่ไก่พาย่างไปอีกเนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะเปลือกหอย เปลือกหอยนางรม หอยนางรม หอยแมงภู่ หอยแครง หอยอันยาวๆ ก็มีแหม หอยหลอดติเฮ้อเพิ่นเอิ้น <laughs> แม่ไก่เห็นเปลือกมันอยู่ แต่เปลือกหอยแครง หอยนางรม โอ้ย เพิ่นหนีบ่ทันเนาะ เบิ่งแน่ตายเลย เนี่ย ส่วนมากหอยแมงภู่เพิ่นสิอยู่กับอันนี้ล่ะจ้ะนี่ มือแม่ไก่อยู่ไสวะ เออ เนี่ย อยู่กับสาหร่าย แต่หอยนางรมเพิ่นสิอยู่ติดกับหินแหม กับหิน จั่งว่าเพิ่นไปเก็บอัน เพิ่นเอิ้นคะน้าทะเลอยู่จั่งใด แม่ไก่บ่ทันได้เห็น พาย่างไปเนาะจ้ะเนาะ มันสิยาวโพดคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะจ้ะ เนี่ย ฝนมาอีกแล้ว แม่ไก่ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ผู้ใดมารับชมรับฟังนำแม่ไก่ มาเที่ยวแคมปิ้งนำกัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ